ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเหรียญสิบบาทสองเหรียญอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญสิบบาทหายาก แต่ก็ยังไม่ติดลำดับนะครับ ซึ่ง เหรียญทั้งสองเหรียญนี้ครับก็มีราคาค่อนข้างจะสูงอยู่ พอสมควร เราจึง อยากจะมารีวิวแนะนำให้พี่ๆน้องๆที่มีใจรักการสะสมเหรียญเก่าหรือเหรียญกษาปณ์นะครับ มา ได้ชมกัน ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับ เหรียญ สิบบาทสองเหรียญนี้นะครับ เราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับเหรียญสองเหรียญนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหายากส่วนราคานี่สูงแน่นอนนะครับ และเราจะบอกวิธีการดูนะครับว่า ดูยังไงครับ เหรียญถึงจะ มีราคาที่สูงมากกว่านั้นนะครับ เป็นการสังเกตเหรียญไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญนี้นะครับ นั่นก็คือเหรียญสิบบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ก่อนจะไปดูราคานะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ กษาปณ์ครับโลหะสองสี ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหกมิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับ จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ มาดูข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคา เลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นั่นเองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นวันที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญนะครับ ยอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตถือว่าเยอะมากๆนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินมานะครับ ราคาที่ประเมินไว้เหรียญ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ถือว่าค่อนข้างจะสูงนะครับ สำหรับเหรียญที่มียอดผลิตขึ้นมาเยอะขนาดนี้นะครับ และอีกอย่างนะครับ เนื่องจากว่า ราคาที่สูงนะครับ ภายในปีสองปีข้างหน้าครับ เป็นการคาดการไว้ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ อาจจะมีราคาสูงขึ้นกว่านี้อีกเป็นหลายเท่าตัวนะครับ เนื่องจากว่าจะไม่มีการผลิต เหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ส่วนถ้าท่านผู้ชมที่อยากจะได้เหรียญราคาละ ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต้องหาเหรียญที่เป็นลักษณะพิเศษนะครับ นั่นก็คือเหรียญอาจจะเป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับ ไม่ว่าจะเกินมาทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ อันนี้ราคารับซื้อจริงๆ สูงแน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับปีที่ผลิตความหายากของเหรียญนะครับ เรา มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ ดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ข้อมูลด้านหน้านะครับ จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ดูข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับ จะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านบนนะครับ ก็จะเป็นอักษรเบลนะครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคา เลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้นะครับ เป็นวันที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ส่วนจำนวนยอดผลิตเหรียญนะครับ ยอดผลิตเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี้นะครับ ยอดผลิตจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน แปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับ เหรียญรุ่น สิบบาทนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละเก้าสิบบาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาถือว่า ค่อนข้างจะดูดีนะครับ แต่ถ้าอยากได้ราคาที่สูงกว่านี้ครับ ต้องเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ อาจจะเป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับ ด้านหน้าหรือด้านหลัง ก็ได้นะครับ ซึ่ง มีการรับซื้อจริงๆอยู่ที่ราคาเหรียญละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งมีการรับซื้อกันไปแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ราคาจะสูง จะต่ำนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของ ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ที่จะพอใจจะเสนอราคาให้กัน เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามทางช่องของเราท่านจะไม่พลาดข้อมูล ที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน ทุกวันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ